เตียงนอนสั่งทำพิเศษจากคุณลูกค้านะครับที่สั่งกับเราวันนี้มี สาม ชุดนะครับเรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับรุ่นนี้เป็นไซส์ขนาด หก ฟุตครับแล้วก็ตรงกลางรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เหมือนกันแต่คุณลูกค้าสั่งเป็นไซส์ขนาด ห้า ฟุตนี่ครับมีลิ้นชักแบบนี้เลยครับอันนี้คือลิ้นชักเต็มจำนวนเลยนะครับก็คือ สี่ ใบครับ และก็อีกหนึ่งรุ่นครับเรียกว่ารุ่น Richman ครับคุณลูกค้าสั่งเป็นไซส์ขนาด ห้า ฟุตเลือกลิ้นชักไว้ปลายเท้าแบบนี้วัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่ครับ พาอัปเดตรุ่นแรกก่อนเลยนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มสวยงามมากๆรุ่นนี้เป็นงานหนัง เอส ยู นะครับลายแพรไหมเกรดพรีเมียมครับนี่ฮะ ลายเส้น เอส ยู ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยเล่นแสงมากๆนะครับเป็นเส้นๆแบบนี้ครับที่เบาะนี่ฮะ มีหลายเฉดสีให้เลือกนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ทุกสีนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเป็นออปชั่นเต้ารับไฟช่องเสียบ ยู เอส บี มีตัว Type C ให้ด้วยตัวนี้เป็นสีเงินครับนะฮะมีสีเงินสีดำแล้วก็สีขาวให้เลือกนะครับแผ่นชั้นวางของนี่ครับ ลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้นะครับตรงนี้ช่องเก็บของลับด้านใต้หัวเตียงนะครับตรงนี้ฮะ มีช่องเก็บของลับด้านล่างนี้บิ้วเก็บงานให้หมดนะครับหากคุณลูกค้าเลือกเป็นงานวัสดุหุ้มแบบหนังก็จะบิ้วเก็บงานภายในทั้งหมดให้เป็นแบบนี้ครับ เมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปแบบนี้ฮะนำลูกลิ้นชักนะครับปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นแบบนี้ครับมีออปชันแบบนี้ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยครับ ส่วนตรงฐานรองที่นอนคุณลูกค้าสั่งพิเศษเป็นสารฐานแบบเอ่อเสริมฟองน้ำหนาพิเศษเลือกลิ้นชักไว้ปลายเท้าสองใบแบบนี้ภายในลูกลิ้นชักนี่ฮะ วัสดุหุ้มเป็นงานหนังทั้งหมดนะครับรวมถึงตัวไม้พื้นฐานรองที่นอนแบบนี้ด้วยครับคุณลูกค้าสนใจขนาดกี่ฟุตก็สามารถสอบถามแอดมินได้นะครับยินดีให้บริการนะครับ รุ่นที่สองครับเรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เหมือนกันนะครับแต่รุ่นนี้เป็นไซส์ขนาด ห้า ฟุตคุณลูกค้าเลือกลิ้นชักเอาไว้เวลานอนอยู่ซ้ายมือสอง หนึ่งใบขวามือหนึ่งใบนะครับชิดด้านหัวเตียงและเอาไว้ด้านปลายเท้าสองใบแบบนี้ครับวัสดุหุ้มคุณลูกค้าเลือกเป็นงานหนังนะครับสีเทาดำนี่ฮะแบบนี้ครับ งานหนังลายแพรไหมเหมือนกันนะครับสีเทาดำนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุ เอ่อขออภัยครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟได้ตรงนี้เป็นเต้ารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือได้ครับ ออปชันตรงนี้นะครับแผ่นชั้นวางของรุ่นลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ครับสำหรับรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด พี ยี่สิบเอ็ด พี ยี่สิบ จะมีออปชันตรงนี้ให้นะครับช่องซ่อนของนี่ครับเอาไว้เก็บของได้นะครับมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยครับ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำลูกลิ้นชักปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นแบบนี้ครับสวยงามมากครับหน้าลิ้นชักเป็นแบบเรียบๆนะครับเวลาเปิดเปิดจากด้านล่างตรงนี้ฮะดึงลงมาแบบนี้เลย นี่ครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจขนาดกี่ฟุตนะครับเลือกสีเลือกวัสดุหุ้มได้หมดนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คุณลูกค้าสั่งเป็นไซส์ขนาด ห้า ฟุตครับนี่ครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Richman นะครับคุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่หัวเตียงสูงจากพื้นถึงด้านบนสุดคุณลูกค้าสั่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรครับเสริมฟองน้ำนุ่มนะครับที่เบาะหัวเตียงตรงนี้นะครับ งานด้านบนนะครับพับกีบแบบนี้ครับสวยงามมากๆครับวัสดุหุ้มตรงนี้เป็นงานผ้ากำมะหยี่นะครับฮอลแลนด์ครับสีน้ำตาลนะครับแนว earth tone ครับ และมีลิ้นชักที่ฐานเตียงนะครับสองใบเอาไว้ปลายเท้าแบบนี้ครับตำแหน่งลิ้นชักหรือขนาดวัสดุหุ้มต่างๆคุณลูกค้าสามารถสั่งผลิตได้นะครับวันนี้มีสามชุดตรงนี้ฮะรุ่น Lisman นะครับตัวนี้เป็นไซส์ขนาดห้าฟุตแล้วก็รุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัวนี้เป็นไซส์ขนาดห้าฟุตนะครับเสริมลิ้นชักทั้งหมดสี่ใบเอาไว้ด้านบนชิดหัวเตียงนะครับสองใบแล้วก็ด้านปลายเท้าสองใบแบบนี้และก็รุ่นนี้ครับไฮไลท์สำคัญสวยงามมากๆงานหนัง เอส ยู รุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นี่ครับใกล้ๆอีกสักหนึ่งคันครับรุ่นนี้เมื่อตัดกับเต้ารับไฟ เลสสีเงินตรงนี้สวยงามมากๆครับเบาะแบบเนียนๆแบบนี้เลยตึงๆใครที่ชอบผลงานรุ่นไหนภายในเพจของเรานะครับสั่งผลิตง่ายๆเลยนะครับ Copy รูปภาพสอบถามแอดมินทาง inbox ได้เลยนะครับรับผลิตทุกขนาดเลือกวัสดุหุ้มได้นะครับเลือกตำแหน่งลิ้นชักที่ฐานเตียงได้ใครชอบฐานหนานุ่มแบบไหนสามารถแจ้งแอดมินได้หมดสเปคความสูงของฐานหัวเตียงสามารถสั่งทำได้หมดนะครับรับผลิตทุกขนาดนะครับยังไงฝากผลงานรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็รุ่น Lisman สามชุดวันนี้เอาไว้ด้วยนะครับ